ค่ะ เราจะมาพูดถึง Front End ของ Starbucks กันนะคะ 1. Application และนี่คือ แอปพลิเคชันของ Starbucks โดยที่ลูกค้าจะสามารถเข้าไปดูเมนูเครื่องดื่มกาแฟ กาแฟรสชาติต่างๆ อาหารของทาง Starbucks ได้ทางแอปพลิเคชันนี้นะคะ แอปพลิเคชันนี้จะมีการบอกขนาด ประเภท ราคา และยังสามารถขอเส้นทางไปยังร้านของ Starbucks ในที่ต่างๆที่ใกล้ที่สุดตามที่ลูกค้าสะดวกได้ รวมถึงเบอร์โทรของร้านด้วยค่ะ 2. กล้องวงจรปิด ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่า Starbucks จะใช้กล้องวงจรปิดของอะไร ดังคลิปต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีครับ Navigator Technology Solution ครับ วันนี้ครับผมเราก็ได้รับเกียรติจากคุณอดิเทพพรมฤทธิ์เจริญนะครับผมนี่ ซึ่งเป็น Partner and Access Protection Manager ครับผมแหมชื่ออาจจะเรียกยากนิดแต่ใครก็รู้จักครับว่าที่นี่คือบริษัท Starbucks Coffee ประเทศไทยจำกัดนะครับผม สวัสดีครับ ขอผมอนุญาตเรียกว่าพี่แล้วกันนะครับครับผมพี่ใช้ระบบกล้องวงจรปิดของ
ครับ
Navigator เรามากี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณ2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วนะครับผมแล้วอย่างในเรื่องของเหตุผลที่ใช้ครับว่าทำไมถึงเลือกเราอะครับ
ก็ น่าจะมาจากเรื่องของการบริการที่เราเคยได้ทำกันมากับทางเซลล์ที่อยู่บริษัทนี้
อืม อื
ได้ใช้บริการเขามาก่อนแล้วคราวนี้ก็พอเขาย้ายมาอยู่ที่นี่เขาก็มานำเสนอก็เลย
ม ครับ
ใช้ลองใช้ดู
อืม ครับผมแล้วในเรื่องของประสิทธิภาพของระบบกล้องวงจรปิดของ Navigator ครับเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ก็ตัว Product ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ เท่าเป็น standard ผมว่ามันก็คือจะเหมือนกับทั่วๆไป
อ
แต่ส่วนืที่ชอบก็คือในเรื่องของการบริการ
ม ครับผม
ที่ดีครับ
ครับแล้วอย่างในเรื่องของการบริการหลังการขายครับเป็นอย่างไรบ้าง
น่าจะเป็นจุดแข็งของทาง Navigator นะที่ผมเลือกเพราะว่าการบริการเนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก
อืม็
มีช่องทางที่สะดวก
ครับ
แล้วก็การบริการก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะเป็นกันเองแล้วก็มีประสิทธิภาพ
อืม อืมโอเคครับผมอย่างนี้ บริการอาหารก็ดีอย่างนี้ถือว่าในเรื่องของราคาครับคุ้มค่ามากน้อยเพียงใดฮะ
ราคาพูดถึงถ้าเทียบกับที่อื่นก็อยู่กลางๆนะ
ครับ อืม
ไม่แพงไปแล้วก็ไม่ได้ถูกไป
ครับ อืม
แต่ว่าเป็นราคาที่ทางบริษัท Starbucks ก็รับได้ ถ้าเทียบกับคุณภาพ
อืม โอเคครับอย่างที่ทราบกันว่า Starbucks เนี่ยมีถึง139สาขาครับแต่ว่า
ครับ
Navigator ของเราเนี่ยก็ยังสามารถเข้าถึงและให้บริการในแต่ละสาขาได้อย่างรวดเร็วใช่หรือเปล่าครับ
อ่าใช่ก็สามารถที่จะ
อืม
support เราได้ทุกสาขา
อืมเท่ากับว่าอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ใช้ระบบ call center 24 ชั่วโมงของ Navigator เราตามเบอร์ด้านล่างเนี้ยนี่ใช่ไหมครับผม
อ่าก็ได้ใช้ครับก็เป็นเบอร์ที่
ครับผม
ง่ายที่สุดในการ
อืม
ให้ร้านเราได้ติดต่อเวลาเกิดปัญหาขึ้น
อ๋อคือว่าก็คือว่าพนักงานทุกคนในร้านที่แต่ละสาขาก็จะมีเบอร์
ครับ
call center ของทาง Navigator ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่เขาจะต้องทราบว่าเมื่อเวลามีปัญหาเกี่ยวกับตัวระบบกล้องวงจรปิดจะต้องโทรไปที่ไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม โอเคครับผมแล้วในเรื่องของการให้บริการในเรื่องของ Product บริการหลังการขายอะไรเงี้ยทั้งหมดเนี่ยครับถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยพี่
ครับ
ให้1 ถึง 5คะแนนสักกี่คะแนนดีฮะ
อืผม rate ให้ประมาณสัก4นะ
อืม4คะแนนเลยนะครับ
ครับถ้าถามว่าดีขนาดไหนก็ถือว่ามากกว่า average
อืม
ก็ดีกว่า average ที่ผมคาดเอาไว้
ครับผมอืมอย่างนี้ถ้าเกิดมีความคิดเห็นอย่างไรครับอยากจะบอกทางบริษัทได้ครับผมข้อเสนอแนะติชม
ครับ ก็จริงๆแล้วในเรื่องของ คุณภาพสินค้าหรืออะไรผมมองแล้วว่า อยู่ในระดับที่รับได้เป็น standard
ครับ
แต่สิ่งที่ผมเลือกใช้ Navigator คือว่าในเรื่องของการบริการที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆในเรื่องของการบริการ
ครับ
support ลูกค้าได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพ ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของ Navigator ครับ
เอาเป็นว่าขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
คุณอดิเทพนะครับผม
ครับ
เรื่องของ
ครับ
3. หน้าเว็บไซต์ของ Starbucks โดยเราสามารถกดเลือกดูข้อมูล หรือสินค้า เช่น กาแฟ อาหาร และเครื่องดื่มสุดแสนอร่อย ที่ชงเองกับมือ ภายในร้านของ Starbucks ได้ โดยสินค้าภายในร้าน Starbucks ส่วนใหญ่ คือ กาแฟที่ได้คัดสรรมาอย่างดี โดยการนำเมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพ มาคัดแยกผลกาแฟ โดยเราจะเลือกเฉพาะกาแฟที่มีสีแดงสุกสมบูรณ์ โดยแบ่งตามขนาดและความหนาแน่นของผลกาแฟ แม้บางคนจะบอกว่าเป็นการหมกมุ่นที่มากเกินไป แต่เราเรียกว่าเป็นกระบวนการผลิตกาแฟชั้นเยี่ยม โดยสามารถเข้าไปดูเมนูของร้านทาง Starbucks ได้ที่เว็บ th.starbucks.co.th.
4. สัญญาณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สายของ Starbucks ใช้ของ KSC มีเป็นแบบรายชั่วโมงและรายวัน โดยราคา Wi-Fi ของทางร้าน Starbucks จะคิดเป็นชั่วโมง คือ แบบ 1 ชั่วโมง 150 บาท แบบ 5 ชั่วโมง 600 บาท และแบบ 20 ชั่วโมง 1,500 บาท 5. เครื่องชงกาแฟของทางร้าน Starbucks ใช้ของ ลามาช็อกโก้ สามารถสั่งซื้อได้อย่างเดียวเท่านั้น หัวชงเดียวราคาเริ่มที่ 200,000 บาท ข้อดีคือ เป็น Dual Boiler แยกกันระหว่างชงกาแฟกับสตรีทนม ส่วนราคาเครื่องชงกาแฟ เครื่องละ 600,000 กว่าบาท ข้อดีคือ ทำให้ควบคุมอุณหภูมิ และแรงดันของน้ำได้ดีที่สุด ในขณะนี้ บาริสต้าระดับโลกใช้แต่ยี่ห้อนี้เท่านั้นค่ะ
ค่ะ ข้างต้นเราได้จบเรื่องของ Front End ไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาดู Back End กันค่ะ 1. ระบบ Firewall ระบบ Firewall ถ้าแปลเป็นไทยก็จะหมายถึงกำแพงไฟ ซึ่งหมายถึงการป้องกันการบุกรุกโดยการสร้างกำแพง อย่างไรก็ตามความหมายของ Firewall สามารถอธิบายได้ คือเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับป้องกันระบบเน็ตเวิร์ก เครือข่าย จากการสื่อสารทั่วไปที่ถูกบุกรุก จากผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาต เป็นเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยในระบบเน็ตเวิร์ก หรือระบบเครือข่าย การป้องกันโดยใช้ระบบไฟร์วอลล์นี้ จะเป็นการกำหนดกฎเกณฑ์ในการควบคุมการเข้าออก หรือการควบคุมการรับส่งข้อมูลในระบบเครือข่ายนั่นเอง ซึ่งการป้องกันการเข้าถึงระบบสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภท คือ 1. Logical Access หมายถึง การเข้าถึงผ่านระบบเน็ตเวิร์ก เช่น ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เป็นต้น 2. Physical Access หมายถึง การเข้าถึงในลักษณะถึงตัวเครื่องจริงๆ พูดง่ายๆก็คือการเข้าถึงในลักษณะเดินเข้ามาใช้งาน หรือลักลอบเข้ามาใช้งานถึงตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ในระบบเน็ตเวิร์กนั้นๆ 2. ระบบโลจิสติกส์ ค่ะ เราจะมาพูดถึงระบบโลจิสติกส์หรือการขนส่งของ Starbucks กันนะคะ เนื่องด้วย Starbucks มีสาขามากกว่า 6,000 แห่งทั่วโลก สำหรับในประเทศไทย ปัจจุบันมีร้าน Starbucks ทั้งหมด 182 สาขา ในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด และก็จะมีแผนที่จะเปิดอีก 30 สาขา ภายในสิ้นปีพุทธศักราช 2557 นี้ Starbucks Corp ถือเป็นบริษัทที่โชคดีในเรื่องการขนส่งระบบโลจิสติกส์อย่างหนึ่ง ซึ่งได้รับความร่วมมือจากเมนโรโลจิสติกส์ เมนโรโลจิสติกส์คือบริษัทระดับโลกที่มีมูลค่ามากกว่า 1,600 ล้านดอลลาร์ ในเครือของคอนเวย์คิง ซึ่งประกาศความร่วมมือครั้งใหม่กับการขยายตัวของ Starbucks Corp เพื่อจัดหาบริการด้านการขนส่งโลจิสติกส์สำหรับธุรกิจของบริษัทกาแฟระดับโลก ที่กำลังขยายตัวอยู่ในประเทศไทย ณ ขณะนี้ 3. ระบบบริหารสินค้าคงคลัง ระบบบริหารสินค้าคงคลัง ใช้สำหรับควบคุมสินค้าคงคลัง โดยจะมีการเก็บวัตถุดิบ วัสดุสิ้นเปลือง และอุปกรณ์ต่างๆ โดยเก็บรายละเอียดต่างๆ แบบต่อเนื่อง ทำให้สามารถติดตามสินค้าและความเคลื่อนไหวของสินค้าได้ทุกระยะ ไม่ว่าจะเป็นการรับส่งสินค้า การรับสินค้าเข้าคลัง การเบิกสินค้าออกจากคลัง การคืนสินค้า การส่งสินค้ากลับคืนเมื่อเกิดการชำรุดในตัวสินค้า การเบิกเกิน ตลอดจนรายการปรับปรุงสินค้าอื่นๆ รวมถึงการตรวจสอบข้อมูลปัจจุบันทั้งในด้านปริมาณ ราคา ความเคลื่อนไหว และประวัติของการขายสินค้าทั้งหมด 4. ระบบจัดเก็บข้อมูลของพนักงาน ระบบจัดเก็บข้อมูลของพนักงาน โดยระบบจะจัดเก็บข้อมูลต่างๆ ของพนักงานแต่ละบุคคลเอาไว้ เช่น ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลรายได้ ประวัติการศึกษา ประสบการณ์ในการทำงาน ความสามารถพิเศษต่างๆ โรคประจำตัวของแต่ละบุคคล ที่อยู่อาศัย รวมถึงประวัติต่างๆ ในด้านกฎหมาย และนอกจากนี้ ระบบยังคำนวณและบันทึก การเข้างาน ออกงาน ป่วย สาย ลา ขาด ของแต่ละบุคคลเอาไว้อีกด้วย เพื่อที่จะคำนวณเงินเดือน หรือปรับรายได้เงินเดือน ตามจำนวน วัน เวลา ที่พนักงานได้ทำงานตามความสัตย์จริง และยังมีระบบป้องกันข้อมูลของพนักงานที่ดี คือไม่เผยแพร่ต่อบุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้อง ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูคลิปของ Supply Chain กันนะคะ
Supply chain is made up of plan, source, make, and deliver. And everything you see in a store comes through our supply chain.
Starbucks is involved in the journey of the bean all the way from planting it in the coffee farm to brewing that perfect cup of coffee and delivering it to our customer.
I'm outrageously proud of the coffee that we make. You can't buy better coffee.
We are enabling that experience, that Starbucks experience to happen.
Here at Starbucks, we make a lot of coffee.
Planning in our supply chain involves planning everything from raw materials through manufacturing to our retail markets.
The coffee department sources the best coffee in the world for us to then roast and package.
Starbucks has one of the most unique distribution channels with the number of daily deliveries as well as the multiple temperature requirements. That's complexity.
My job here is to make sure that every coffee we get, all of the products we buy, we manufacture, we distribute are ethically and environmentally responsible. Sustainability is about good business.
So Starbucks makes the coffee, but we also work with the manufacturers of the cups and the napkins,
Cocoa, tea,
The lunch, the dairy items.
everything that you could possibly think of that's in a store.
Our delivery team makes it all happen.
Being creative, taking risks with new ideas is how you make your career.
What makes working at Starbucks so special to me is the sense of family and the passion for what we're doing. We're not making widgets, we're making the best coffee in the world.
วิเคราะห์ปัญหาก้างปลา โดยจะแบ่งหัวข้อปัญหาหลักๆ อยู่ 7 ปัญหา ได้แก่ 1 ปัญหาที่ 1 ด้านความปลอดภัย 1.1 ไฟฟ้าลัดวงจร แก้ไขโดยการตั้งระบบตัดไฟอัตโนมัติ 1.2 การขโมยสินค้า แก้ไขโดยการติดเซ็นเซอร์ตั้งสัญญาณหน้าทางเข้าออก ปัญหาที่ 2 การตั้งระบบงาน 2.1 การเช็คสต็อกสินค้าไม่ครบ แก้ไขโดยการสร้างโปรแกรมสำหรับตรวจสอบสินค้า 2.2 ระบบคิดเงินขัดข้อง แก้ไขโดยการเช็คระบบและตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ ปัญหาที่ 3 ด้านโปรโมชั่น 3.1 โปรโมชั่นไม่หลากหลาย แก้ไขโดยการคิดโปรโมชั่นเพิ่มเติม 3.2 ส่วนลดมีไม่มาก แก้ไขโดยการทำแบบสอบถามความพึงพอใจของลูกค้าและนำมาแก้ไขปรับปรุง ปัญหาที่ 4 ด้านการบริหารบุคลากร 4.1 พนักงานพูดจาไม่สุภาพกับลูกค้า แก้ไขโดยการฝึกอบรมพนักงานใหม่ 4.2 พนักงานแต่งกายไม่สุภาพ แก้ไขโดยการจัดระบบองค์กรใหม่ 4.3 พนักงานชักสีหน้าใส่ลูกค้า แก้ไขโดยการตักเตือนพนักงาน 4.4 ผู้บริหารขาดการจัดการที่ดี แก้ไขโดยการฝึกอบรมและหาผู้บริหารที่มีประสบการณ์ ปัญหาที่ 5 การจำหน่ายสินค้า 5.1 คุณภาพของกาแฟไม่ตรงตามสูตร แก้ไขโดยการสร้างโปรแกรม เขียนสูตร แต่ละสูตรให้พนักงานได้อย่างชัดเจน 5.2 ช่วงหน้าหนาว กาแฟคุณภาพจะต่ำ แก้ไขโดยการเพิ่มเมล็ดกาแฟคั่วที่สด ปัญหาที่ 6 การขนส่งสินค้า 6.1 สินค้ามีตำหนิ แก้ไขโดยการตรวจสอบสินค้าให้ชัดเจน ก่อนที่จะส่งหรือรับสินค้า 6.2 การส่งสินค้าล่าช้า แก้ไขโดยการใช้โปรแกรมล็อกวันให้ชัดเจน และเพื่อเวลาของล่าช้า 6.3 สินค้าไม่เป็นระเบียบ แก้ไขโดยการตรวจสอบสินค้าอย่างสม่ำเสมอ ปัญหาที่ 7 ราคา 7.1 สินค้าราคาไม่ยืดหยุ่น แก้ไขโดยการทำคูปองส่วนลด 7.2 สินค้ามีราคาแพง แก้ไขโดยการจัดโปรโมชั่น และนี่คือปัญหาก้างปลาของ Starbucks ที่วิเคราะห์ออกมาได้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังงานของกลุ่มแอมบิตี้ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยทุกท่านมา ณ ที่นี้ ดิฉันและกลุ่มแอมบิตี้พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอแนะและนำไปแก้ไข ขอบคุณค่ะ